เลนเราตกแล้วลูกตอนนี้คือเลนเราตกแล้วค่ะ ตอนนี้คือเลนเราตกแล้วนะ ยังเล่นไม่ได้ลูกเราจะไม่เล่นจนกว่าเลนเราจะถูกทำสวยกว่านี้นะลูกนะ เราจะไม่เล่นจนกว่าเลนเราจะสวยกว่านี้นะคะ ข้างบน creep ก็ยังเข้าอยู่ ดึงไปเรื่อยๆลูกเห็นป่ะ creep เราถูกโอบโอบสาม creep เราถูกโอบทั้งหมดเลยลูก ข้างบนข้างบน creep เข้าค่ะข้างบน creep เข้า รอนะถ้าแก๊กดึงแม่จับใครใส่ทุกอย่างให้หมดนะลูก แม่จับใครใส่ทุกอย่างให้หมดลูกใส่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 ดีมากข้างล่างก็ creep เข้าค่ะ ข้างล่าง creep เข้านะ โอเค โอเค อ่ากันบนลูกกันบน ตรงนี้โอเคตรงนี้โอเคเขาจะขึ้นไปกันบน อืม
Our base tower is under attack.
อ่าค่อยๆลูกค่อยๆข้างบนนะข้างบนลูกเขาจะเล่นบนต่อลูกเขาจะเล่นบนต่อ เขาเล่นบนต่อ สวยค่ะ เขาจะเล่นบนต่อนะ อืม เอาเขาจะเล่นล่างต่อลูกเขาจะเล่นล่างต่อ จะเล่นล่างต่อ เขาเล่นล่างต่อนะ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งกันใหม่ตั้งกันใหม่ไม่เป็นไรลูกยังไม่แพ้นะยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ลูกอย่าเพิ่งใจเสียนะอย่าเพิ่งใจเสียสมาธิลูกสมาธิอย่างที่แม่บอกแหละ เลนเราตกเลนเราตกเฉยๆลูกตอนนี้หยุดบวกค่ะเราต้องคิดอย่างเดียวว่าเราจะไม่บวกนะลูกเราคิดอย่างเดียวว่าเลนจะต้องสูงกว่านี้ลูกเห็นไหมพอเลนเราโดนโอบลูกยังไงเราก็เสียเปรียบนะคะลูก ค่อยๆเล่น แต่นี่แหละที่ไปที่มาคือกลางแตกไวเกินไปลูกนะคะเนาะทุกคนฟังแม่นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกลางต้องอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะลูกเพราะว่าถ้ากลางแตกปุ๊บเราจะเล่นเราจะยืนไม่ได้แล้วทั้งแมปเลยลูก สำคัญมากลูกสำคัญมากกลางสำคัญที่สุดนะลูกนะ ตรงกลางนะลูกตรงกลางนะ ฝันดีค่ะลูกซูก้าซูก้าฝันดีลูก อืม dark จะเกิดนะลูกไปเดี๋ยวเราจะเคลียร์อันนี้แล้วเราจะไปเดินไปที่ dark กันเดินไปดึงแถวๆ dark กันลูกรอ damage เติมนะรอ damage เติมนะลูก
Retreat.
นี่ เขาไปเอา dark แล้วไปไม่ทันลูกไปไม่ทันเสีย dark แล้วแหละ ไปไม่ทัน
Dark Slayer Has been defeated.
อือหือ
The enemy Dark Slayer has been summoned.
เอาตั้ง กันใหม่ลูกตั้งกันใหม่ตั้งกันใหม่ ตั้งกันใหม่นะเรายังเรายังกลับมาได้ลูกเราเรายังกลับมาได้
There is no finish.
ได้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 ดีมากลูกนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละลูกนั่นแหละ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  นั่นแหละลูกอ่ะคลี dark กันต่อลูก เหนื่อยหน่อยลูกเหนื่อยหน่อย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 แต่แม่มั่นใจลูกว่า
Dragon.
ว่าชนะลูกว่าชนะเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย แต่เล่นได้เนี่ยแต่เล่นได้ วันนี้ครับแม่คลิปบนเข้านะลูก ก๊อตบนเข้านะ carry carry มาเคลียร์ล่างหน่อยลูกต้องการ damage จาก carry นะครับลูก อย่างที่แม่บอกลูกตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเน้นเน้นไปที่ทำเลนให้สวยก่อน เราสามารถกลับมาได้เสมอลูก ลมทำอะไรลูกลมทำอะไรลูก โอเคอ่าเลนเลนเลนเริ่มสวยแล้วเลนเริ่มสวยแล้วลูกเลนเริ่มสวยแล้ว thank you เลนเริ่มสวยแล้ว ข้างล่างอีกอย่างละตัวลูกข้างล่างอีกอย่างละตัว ข้างล่างอีกอย่างละคนนะอีกอย่างละตัวก็อีกอย่างละตัว เอามีคนอยู่ลูกมีคนอยู่ เตรียมของนะเตรียมของลูกอืม
Our base tower is under attack. Our base is under attack.
แวนลูกแวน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  สวยงามสวยงามลูกสวยงามสวยงามสวยงาม เล่นมาก่อนลูกเล่นมาก่อนเล่นมาก่อนเล่นมาก่อนลูกเล่นมาก่อนนั่นแหละสวนเลยลูกสวนเลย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 สวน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 ไปตรงกลางลูกสวนไปตรงกลางยีน่าฝากดูล่างนะลูกนะ carry ไปกลางลูก carry ไปกลางแกล็กไปกลางกับแม่ไป ไปค่ะไปค่ะสวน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  สวนลูก สวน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  ลูกขา ตามมาหน่อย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 ได้ไหมตามมาหน่อยได้ไหมตามมาหน่อยได้ไหมตามมาหน่อยได้ไหมลูกนั่นแหละลูกนั่นแหละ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  นั่นแหละนั่นแหละดีมากลูกไปค่ะ ไปกลางลูกไปกลางไปกลางอืมเสียดายแม่ไม่ได้ฟ้า แม่เก็บจับไว้ได้อย่างเดียวลูก อืม แม่หมดแล้วลูก แม่หมดแล้วอะแม่ต้องกลับแม่ต้องกลับจริงๆลูกแม่หมดจริงๆแม่หมดจริงๆแม่หมดจริงๆลูก ดีแล้วลูกดีแล้วอ่ะลูกขาใจเขาเสียลูกใจเขาเสียแล้วห้าสิบสองวิลูกเตรียมเล่น dark นะอันนี้เราต้องเตรียมเล่น dark ลูก ห้าสิบสองวิลูกห้าสิบสองวิ สี่สิบสามวิ เดี๋ยวแก๊กแก๊กจะเริ่มดึงลูกแก๊กจะเริ่มดึงแก๊กจะเริ่มดึงแก๊กจะเริ่มดึง เตรียมเตรียมของลูกเตรียมของต่อจากแก๊กนะ สามสิบเอ็ดวินะลูกสามสิบเอ็ดวินะสามสิบเอ็ดวินะ แวนดันแวนดันบ้านอย่างเดียวเลยใครสู้แวนได้ไปไปเอาแวนหน่อยแล้วลูกนะไปกันบ้านเฉยๆนะลูกไม่ต้องถึงกับไม่ต้องถึงกับคิวนะลูกนะ สิบแปดวิค่ะ ไม่มีของเลยอะ เราจะโดนถ่ายออกมาลูกเราจะโดนถ่ายออกมานั่นแหละพุ่มนี้ดีกว่าพุ่มนี้ดีกว่าลูกพุ่มนี้ดีกว่า เออพุ่มต่ำหน่อยลูกเขาเขาเขาจะถ่ายออกมาลูก ห้าวินะเคลียร์ตรงนั้นได้แล้วเตรียมเล่นนะลูกยังไงเขาก็เอาลูกยังไงเขาก็เอา
Slayer has appeared. Prepare for the final.
เขารู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยลูกชิงเล่นก่อนลูกชิงเล่นชิงเล่นชิงเล่น เอลเอลซ้ายเลยอ่ะนั่นแหละลูกนั่นแหละชิงเล่นก่อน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  เรือม้าไม่อยู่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  เรือม้าไม่อยู่แม่ต้องกลับแล้วลูกแม่ต้องกลับแล้ว แม่ต้องกลับแล้วแม่กลับก่อนนะแม่กลับก่อนนะ
Our base is under attack.
อือ เอา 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 เอาหาหมอไปไปไปหาหมอ ไปแล้วทำล่างลูกจบล่าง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  จบล่าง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 แม่เองตรงนี้แม่เองลูกตรงนี้แม่เองตรงนี้แม่เอง จบล่างไปจบล่างไปลูกตรงนี้แม่เองตรงนี้แม่เองตรงนี้แม่เองลูกตรงนี้แม่เองตรงนี้แม่เองตรงนี้แม่เองลูกตรงนี้แม่เอาอยู่ แม่เอาอยู่แม่เอาอยู่มั้งแม่เอาอยู่มั้งแล้วคีปอะไรจะออกมาสักทีอ่ะเออนั่นแหละลูกจบล่างได้ไหมเฮ้ยเอา dark สิลูกเอา dark เอา dark รออะไรลูกเอา dark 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 ลูกเอา dark เอา dark รออะไรลูกรอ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 อะไรรออะไร dark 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 อุ้ยยีน่ากลับมาทำไมเนี่ยลูก ยีน่ากลับมาทำไม dark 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 เร็ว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  dark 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 ทันไหมทันไหม โอเค นั่นแหละลูกนั่นแหละเอา
Retreat.
อือลูกลูกยีน่ากลับมาทำไมลูก ลูกไม่เอา dark ก่อนกลับมาทำไมเมื่อกี้ ผมเพิ่งเกิดอ๋อตายเหรอลูกอ่ะโทษทีโทษทีโทษที ไม่เป็นไรลูกเล่นได้นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้นิ่งไว้ นิ่งไว้นะนิ่งไว้ ตั้งกันใหม่ตั้งกันใหม่ลูกตั้งกันใหม่ตั้งกันใหม่ตั้งกันใหม่ ตั้งกันใหม่ตั้งกันใหม่ลูกตั้งกันใหม่
Our base is under attack.
อืม สวยลูกสวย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 ตั้งกันใหม่ตั้งกันใหม่ตั้งกันใหม่ อือหือไปกลางได้นะลูกไปกลางได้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  ไปกลางได้ขอ damage ตรงกลางหน่อยค่ะขอ damage ตรงกลางหน่อยลูกขอ damage ตรงกลางหน่อย ขอ damage ตรงกลางหน่อยค่ะ ไปค่ะไปค่ะ อืม สวยงามลูกสวยงามเอ้า ได้ไหมลูกได้ไหมลูก เอาแล้ว ลูกเอาแล้ว ลูกเอ้ย จะได้หรือเปล่าลูกมาลุ้นกันลูกมาลุ้นกันมาลุ้นกันลูกมาลุ้นกันมาลุ้นกันลูกเรามี God Slayer ตัวใหญ่อยู่ลูก มาลุ้นกันลูกมาลุ้นกันมาลุ้นกันลูกมาลุ้นกัน ทุกคนขอกำลังใจหน่อยลูกขอขอขอกำลังใจหน่อยรัวใจหน่อยลูกขอกำลังใจรัวใจหน่อยขอกำลังใจรัวใจหน่อยลูกขอกำลังใจระแวงเขากำลังกำลังจะมาลูกขอกำลังใจรัวใจหน่อย เราจะป้อมทันไหมเราจะป้อมทันไหม ถอยก่อนลูกถอยก่อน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 ถอยมาก่อนถอยไม่ทันด้วยลูกทิ้งแก๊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 กลูกถอยมาถอยมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าตั้งใหม่ลูกตั้งใหม่ตั้งใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกตั้งใหม่แปดวิอ่านิ่งไว้ลูกนิ่งไว้นิ่งไว้ แม่เสียงดังมากเลยอะ
Seize the advantage. Secure the victory.
ใจเย็นนะลูกนิ่งไว้ก่อนนะนิ่งไว้ก่อนนะนิ่งไว้ก่อนนะ
Slayer has not
ตั้งกันใหม่ลูกตั้งกันใหม่หนึ่งนาทีสิบเจ็ดวิลูก
Find the right
นี่ข้างบ้านแม่ด่าอะไรบ้างเนี่ย
Banning strong heroes can't stop me from leading the team to victory.
Thank you
Pay attention to the
ใจเย็นนะลูกนะใจเย็นนะ Thank you ห้าสิบเอ็ดวิลูกห้าสิบเอ็ดวิ
Strength
ตั้งกันใหม่ลูกตั้งกันใหม่ตั้งกันใหม่
of love.
ตั้งกันใหม่นะ สี่สิบสามวิค่ะคลิปล่างนะลูกมา ให้แก๊กให้แก๊กดึง สามสิบแปดวิ แก๊กดึงตามพุ่มได้เลยลูก ถ้าได้ก็คือ
In esports, there is no finish line.
ลูกเราจะไม่เสียใครก่อนนะลูกนะเราจะไม่เสียใครก่อนนะ
Never.
ตอนนี้เราจะไม่เสียใครนะเราจะไม่เสียใครเลยเอาโดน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  โดนลูกโดนลูกโดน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  ติดแถบแม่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  ติดแถบแม่ ติดติดติดแม่โดนแม่โดนแม่โดนของแม่หมดเลยโดนของแม่หมดเลยลูกโดนของแม่หมดเลยโดนของแม่หมดเลยลูกโดนของแม่หมดเลยโดนของแม่หมดเลยเอาเรียบร้อยค่ะโดนของแม่หมดเลยลูกโดนของแม่หมดเลยลูกจบค่ะ เรือม้าเหรอลูกเรือม้าเหรอ เรือม้าเหรอลูกเรือม้าเหรอ โดนของแม่หมดเลยลูกโดนโดนของแม่หมดเลยลูกโดนของแม่หมดเลยหาหมอจบค่ะ จบค่ะลูกจบค่ะหาหมอหาหมอไปเร็วไปเร็วไปเร็วลูกรักษาคลิปตัวนี้ไว้รักษาคลิปตัวนี้ไว้ไปไปไปรักษาคลิปตัวนี้ไว้รักษาคลิป
กันล่างไปกันล่าง
แม่เอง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 ไปเลยไปเลยแม่เองแม่เอง
Match analysis.
แม่เองแม่เองแม่เอง เฮ้ยลูกสิบห้าวิทันไหมเนี่ย ทันไหมลูกทันไหมทันไหมทันไหม
The right position.
ทันไหม ทันไหมลูกทันไหมลูกหาหมอไหมลูกหาหมอไหมหาหมอไหมลูกหาหมอไหมลูกหาหมอไหมลูกหาหมอไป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  ลูกๆขาเนี่ยแหละแม่จะบอกว่าสมาธิสำคัญที่สุดลูก สาธุ ต่อให้เราเจอสถานการณ์แย่แค่ไหนให้ลูกมีสติพอนะคะบางสถานการณ์เราอาจจะต้องถอยมารับแล้วก็นิ่งเพื่อที่จะรอสวนนั่นแหละลูกนะลองเอาไปใช้ในชีวิตจริงดูนะลูกนะนะคะ